นะ
ไม่เป็นไรนะคะ
มันเศร้าใจนะครับ เขากำลังโมโหอยู่ใช่ไหม ไอ้นี่มันไม่เคยเป็นมาเลยตั้งแต่ที่ผมเคยลองคราวที่แล้วแล้วเขาอาเจียนออกมา
อะไรเหรอ แล้วถ้าเขาอาเจียนสิ่งร้ายที่สุดก็คืออะไร
ก็นั่นแหละครับเลวร้ายที่สุดแล้วล่ะ
แต่ถ้าลูกอาเจียนแล้วคุณยอมแพ้ลูกก็จะได้ใจนะคะนึกออกไหม คืนนี้เราต้องคิดว่าคุณจะอดทนได้แค่ไหนเพื่อให้ลูกลืมความคิดที่ว่าเขาคุมคุณอยู่เข้าใจไหมคะ
อืม
มันก็ยากค่ะ
คือผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอะ
ใช่ พาลูกกลับเข้าไปค่ะเข้ามาที่ประตูแล้วพากลับไปที่เตียงเลย
ผมอยากให้เปิดประตู ยังไม่อยากนอนอ่ะ
อันนี้ลูกฟังนะ
บอกว่าดึกแล้วนอนได้แล้วคุณแง้มประตูไว้ก็ได้
นี่ดึกแล้วลูก
พาลูกไปนอนเลยนายเจลแล้วนั่งอยู่ข้างๆเขานะ
เอางี้แล้วกันนะลูกมาลูกมาพ่อจะนั่งเป็นเพื่อนลูกนะอ่ะ
ไม่นอน
ลูกมาที่นี่นะพ่อนั่งเป็นเพื่อน
พ่อยังไม่อยากนอน
นั่งข้างเตียงนะคะนายเจลแล้วมองไปที่อื่นเลย
เอาละ
นั่งเป็นเพื่อนลูก คุณอยู่กับเขาอีกเดี๋ยวหนึ่งนะรอให้เขาเข้าที่รอดูว่าจะออกมาได้ไหมรู้สึกว่าเขาผ่อนคลายลงหรือยัง
ในที่สุดเฮอร์บี้ก็สงบใจได้และไนเจลเดินออกจากห้องเปิดประตูแง้มเอาไว้
นั่นแหละค่ะหลักการละเพราะว่าลูกอาจมีปัญหาเพราะคุณเอาทุกอย่างออกไปหมดเลยเขาอาจต้องการให้คุณนั่งอยู่เป็นเพื่อนสัก 2-3 คืนนะงั้นคุณก็นั่งกับพื้นที่ปลายเตียงสัก 2-3 คืนนะคะแบบนี้เขาจะได้รู้จักพึ่งตัวเองมากขึ้น เข้าใจใช่ไหมคะ
ผมว่าในขณะเดียวกันนี้เขาก็ได้อะไรอย่างหนึ่งด้วยใช่ไหมฮะคือเขาอยากให้เปิดประตูทิ้งเอาไว้เขาเลยรู้สึกว่าเอาชนะพ่อเขาได้
ค่ะ ก็โอเคนี่ค่ะเพราะคุณต่างหากชนะเพราะเขายอมนอนแล้ว
ครับ
ด้วยความช่วยเหลือจากธัญญาไนเจลจึงพาลูกชายเข้านอนได้ในเวลา 3 ทุ่มซึ่งเร็วกว่าปกติชั่วโมงครึ่ง ในสัปดาห์ต่อมาไนเจลและเบียงกาต้องยึดมั่นกับเวลานอนใหม่หากอยากเห็นพัฒนาการในพฤติกรรมของลูก และยังเป็นโอกาสเดียวที่เขาจะหาเวลาให้กับตัวเองด้วย
หนูจะไปนอนที่เตียงตัวเองหรือเปล่า อย่างนั้นดีมากลูก โอเค ถ้าไม่นอนเงียบๆแม่จะโกรธนะ
ธัญญาพาไนเจลและเบียงกามาหาจุดกึ่งกลางเพื่อหาทางยุติความขัดแย้งเรื่องลูก เธอคิดว่าทั้งคู่จะมีอำนาจปกครองมากขึ้นหากว่าตกลงกันได้ จึงถึงเวลาหาจุดยืนร่วมกันแล้ว
เอาละทะเลาะกันห้ามกัดควรจะเลือดออกอันนี้เห็นด้วยนะคะ
อ่าฮะเห็นด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
จากนั้นก็ต้องพิจารณาความขัดแย้งระหว่างกันเอง
คุณสั่งให้ลูกหยุดยังไงคะคือแบบซีเรียสนะตวาดเลยเหรอ
บางทีผมก็ดุเขานะครับ
ฉันว่าคุณดุ
แล้วคุณพอใจหรือเปล่าคะ
เหรอ
ไม่ค่ะ
โอเคงั้น
เมื่อกำหนดกรอบที่ชัดเจนแล้วทั้งสองจึงจะสามารถแสดงตนว่าเป็นแนวร่วมกันได้ เมื่อตกลงได้แล้ว ทั้งสองจึงจะนำไปทดลองดู ทั้งคู่ต่างอยากเล่นสนุกกับลูก ด้วยความช่วยเหลือจากธัญญาทั้งสองจึงทดลองแผนแนวร่วมในการละเล่นที่มักจบด้วยน้ำตา เกมจับคู่ที่เล่นกันทั้งบ้าน
บาร์บี้นั่งนั่นนะ แล้วเอลล่านั่งตรงนี้แล้วถึงจะ
มาเลยมา
โอเคนะ
ไม่เอา
แต่ไม่เคยได้เล่นตาแรกจบเลยก็เกิดเรื่องซะก่อน
นั่นของเขา อันนั้นของเขา
เย้ โอ
อะไรลูก้
นี่เบียงก้าอย่าสนใจเอลล่านะถ้าทำได้ปล่อยเขาถ้าเขาอยากจะวิ่งไปข้างนอกห้องก็ช่างเขาเลย เอลล่าแผลงฤทธิ์ซะเต็มที่เลยค่ะแต่พวกคุณโอเคหรือเปล่าคะ ที่ไม่สนใจลูกนะ
ฉันโอเคนะคะสบายใจที่ไม่ต้องสนใจเขา
เป็นยังไงพวกเรา
อ๋อดีค่ะดี
โอ้
โอ
โอ้เก่งมาก
เขาสิสนุกกันใหญ่แล้วคุณทำดีแล้ว
อืม
<laughs>
ตาพ่อมั่ง
นี่ใช่มาได้โอ้
อย่าสนนะคะถ้าทำได้เดี๋ยวเธอก็เบื่อไปเองอ่ะ
แจ๋วเลย
มันยากจริงๆค่ะแต่ก็สำคัญมากที่พ่อแม่จะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ลูกเกรี้ยวกราดอย่างเงี้ยมันก็คือความเกรี้ยวกราดนะคะนั่นไม่ใช่ความเสียใจใหญ่หลวงเขาแค่โกรธแล้วก็โมโหเฉยๆ ถ้าเขากลับมาอารมณ์เย็นแล้วคุณก็ลองชวนเขาเล่นด้วยนะคะเบียงก้า
ได้ค่ะ มานี่สิลูก เอลล่า ตาหนูเปิดแล้วนะ
ดูสินี่รูปอะไรมานั่งตักแม่มา
มา นั่งกับแม่มา
มาสิลูกมา
มาช่วยกันเลือกหน่อยแล้ว มาช่วยกันเลือกนะลูก
เก่งมาก
เก่งมากน่ารักที่สุดเลยลูก
นี่ตาพ่อนะอย่าโกงมา
นั่งลงนะลูกนะ หนูเปิดให้แม่หน่อยสิ
เป็นไงนี่ผมว่าให้เอล่าเปิดแทนผมก็ได้นะเอาไหม
ไม่เอาค่ะลูกอยู่ข้างฉันนะ
อันนี้โอเคมาก็ได้
นี่นั่นแหละค่ะคือความขัดแย้งล่ะก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะในเจลน่าจะทำตามแต่ว่าไม่เป็นไร เราเบนความสนใจเขาแล้วให้เขาได้เล่นเกมด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะพูดเผื่อไว้เท่านั้นนะ
อันนี้ไปเบน
กอดแล้วก็หอมเขาสักที
อันนี้เป็นไงบ้าง
เขาเป็นเด็กดีแล้ว หายโมโหแล้วค่ะ
ดูซิรูปอะไรอ่ะ
เกมดำเนินต่อไปได้อีกครั้ง แต่ผู้ชนะมิได้คนเดียว ก็คือไมล์ส
เป็นไงลูก
ไม่เอา
เนเจลคะคิดหน่อยพูดกับเบียงก้านะโอ้นี่ผมเคยเล่าให้ฟังหรือยังว่าตอนเป็นเด็กผมก็แพ้เกมนี้ฉันอยากให้คุณเบนความสนใจของลูกสองคนที่ร้องไห้อยู่นะคะ ผมเคยเล่าหรือยัง
นี่เบียงก้า ผมเคยเล่าหรือยังไอ้เรื่องตอนเด็กๆของผมเนี่ยนี่
อ๋อ พ่อจ๋าลูกฟัง
เฮ้ยนี่ลูกๆนี่ผมจะเล่านะผมเคยเล่าให้ฟังหรือยังว่าตอนเด็กๆเนี่ยพี่ผมก็ชนะผมทุกครั้งเวลาเล่นเกมนี้รู้ไหม
อ๋อ
ผมร้องไห้ตลอดร้องร้องร้องทั้งอาทิตย์เลย
อ๋อเหรอ อ๋อแล้วก็ดูมัน
ผมร้องซะจนไพ่เนี่ยเปียกหมดเนี่ยเกือบพังเลย
โอ้
ต่อค่ะคุณเอาเขาอยู่แล้วนะอยู่แล้วชวนลูกทำอย่างอื่นเลยคุณทำได้แล้วค่ะได้แล้วทำให้เขาสนใจต่อไปนะเนเจล
นายเจลสามารถสร้างความสนุกต่อไปได้ด้วยการเล่นเกมอื่น ซึ่งทุกคนมาเล่นด้วยกัน
นี่รู้ไหมคุณเบนความสนใจลูก2 ใน 3 คนให้หายโมโหได้แล้วนะคะทำได้เยี่ยมมากเลยค่ะ
เราจะเล่นเกมอะไรกันดี เกมบอดี้ไหม
เออเกมอะไรดี
ครับ
เป็นความชนะที่งดงามสำหรับนายเจอและเบงกาทั้งสองหลีกเลี่ยงสงครามในบ้านด้วยการเป็นฝ่ายเดียวกัน2 สัปดาห์แล้วและครอบครัวไพรซ์ทุกคนกำลังหัดปฏิบัติตามกิจวัตรใหม่
ไปอาบน้ำจูงมือกันมาไปอาบน้ำด้วยกันลูกไปแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วอาบน้ำกัน
แต่ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดในชั่วข้ามคืน
เดี๋ยวไม่อาบน้ำ
ไนเจลเราไม่ต้องสนใจลูกใช่ไหมถ้าลูกไม่ยอมทำตามที่บอก
เขาก็ไม่ได้ดื้อนี่แค่ไม่ยอมทำตามคำสั่งงั้นก็จับไปอาบน้ำเลยปะ
ได้เวลาอาบน้ำแล้วไปแล้ว
เอลล่าไม่ยอมมาอาบน้ำเบงก้าก็พยายามอย่างหนักเพื่อแสดงอำนาจ
ไม่
อาบน้ำได้แล้วลูกเร็วเข้ามาแล้ว
ไม่อยาก
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วค่อยเอาเกมออกมาเล่นดีไหม อาบน้ำก่อนนะลูกนะฉันไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไง
ไม่อยาก
เราก็ต้องบอกลูกบอกว่าดึกแล้วนะลูกไปอาบน้ำไปแล้วก็จับอาบน้ำ
ก็บอกแล้วนี่ก็ได้ลองใหม่ก็ได้ อาบน้ำได้แล้วลูกพอแล้วไปอาบน้ำกัน
เบงก้าค่อยๆทำได้ในที่สุดเอลล่ายอมอาบน้ำโดยไม่ร้องไห้
สระผมก่อนนะเดี๋ยวออกไปฟังนิทานกันแล้วก็นอนดีไหมลูก
เวลานอนก็สงบขึ้น
ราตรีสวัสดิ์ลูก
นายเจอและเบงก้าพาเอลล่าไปนอนตอนทุ่มครึ่งเร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนเกือบ3 ชั่วโมง
มีคนไม่อยากแต่งงานกับตัวตูน
ส่วนลูกชายขณะนี้ก็เข้านอนเวลา 2 ทุ่มครึ่งเป็นประจำแต่คืนนี้เฮอร์บี้มีแผนอื่น
ห้ามมานอนเตียงแม่นะลูก
ไม่เอาผมไม่อยากนอน
ก็เห็นนอนได้ทุกคืนนี่นาลูกเก่งออก
ไม่เก่ง
หน้าเก่งหน้าอย่าเบ้อเลยนะ
ไม่เก่งอ่ะ
อย่าเจรจามากเลยนะ
นายเจลคิดว่าเขาต้องยื่นมือเข้ามาช่วย
ก็ผมไม่อยากนอนอ่ะ
เป็นเด็กดีนะลูก
ผมไม่อยากนอนเตียงผมอ่ะ
ราตรีสวัสดิ์ลูก
5 นาทีต่อมาลูกชายตื่นทั้งคู่
แม่บอกอยู่นี่ไงไมล์ขึ้นเตียงลูกนอนได้แล้ว
เพื่อให้ลูกสงบใจเบงก้าจึงนั่งอยู่ในห้องนอนลูก
ผมไม่เชื่อเลยว่าเขาจะทำถูกด้วยหรืออาจจะผิดนะ ผมว่าเขานั่งเป็นเพื่อนลูกเร็วเกินไปหน่อย แต่ว่าวิธีนี้มันอาจจะถูกก็ได้ ว่าไง โอเคไหม
ค่ะ
คุณได้ยินที่ผมพูดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ยินอะไรเหรอ
คือผมบอกว่าผมคิดว่าคุณน่าจะนั่งอยู่จนลูกหลับ
ไม่ต้องเมื่อคืนก็ไม่ต้องนี่
ถ้างั้นขอถอนคำพูดนะครับ เดี๋ยวนะช่วยลบตรงเมื่อกี้ออกไปก่อนนะ
การนั่งอยู่เป็นเพื่อนลูกเป็นการช่วยให้ลูกปรับตัวเข้ากับกิจวัตรใหม่
มันน่าอายมากเลยที่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะคะ มันรู้สึกเหมือนกับ
คือพัฒนาขึ้นนะ
ไม่เชิงว่ามันล้มเหลวแล้วนะคะ รู้สึกทำนองว่าไม่เคยทำอย่างนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองโง่นะคะไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลย
เป็นการยากที่จะทำให้กิจวัตรใหม่เข้าที่แต่ก็ให้ผลตอบแทนในที่สุดนายเจอและเบียงก้าก็ได้มีเวลาพักผ่อนบ้าง
ผมจัดโต๊ะเองมาผมทำเองนะ
เวลาอาหารของครอบครัวนี้มักเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอ ดังนั้นธัญญาจึงแนะนำไนเจลและเบียงก้าว่าให้เขียนกฎเวลาอาหารที่ต้องการให้ลูกปฏิบัติตาม และมีระบบการให้รางวัลเป็นดาวกับลูกๆที่ปฏิบัติตามกฎด้วย และอะไรก็ได้ที่ทำให้คุ้มค่า ถ้าผมไม่ทานข้าวให้หมด ผมก็จะไม่ได้รางวัล หรือเรียกอะไรไม่รู้อะของเซอร์ไพรส์ นี่ขอบคุณนะ ธัญญาติดต่อวิทยุอีกครั้ง และคอยสอนไนเจลกับเบียงก้าตลอดเวลา อาหารเย็นนี่คือโอกาสที่ทั้งสองจะทดสอบทุกอย่างที่เรียนมา
โอ้เรียบร้อยดีจังเลยนะลูก
เรียบร้อยดีมาก
เวลาอาหารเริ่มต้นด้วยดี แต่ไม่นานทุกอย่างก็เริ่มแย่ลง
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ใช่ห้ามฉี่ราดโต๊ะอาหารด้วยและราดพาสต้า
ห้ามลูก
ใช่แล้วห้ามเด็ดขาด
อย่าเบอะนะไม่เอา
ถ้าคิดว่านี่จะทำให้เสียเรื่องก็ลองเบนความสนใจหรือว่าเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องอื่นไปเลยค่ะ
ไมล์วันนี้ทำอะไรบ้างอะลูกที่โรงเรียนนะ
เก่งค่ะนายเจล
เอลล่าเริ่มเบื่อทานอาหารเย็นแล้ว
ถ้าเอลล่าอยากได้ดาวก็ต้องลุกมานั่งที่เดิมเมื่อแม่นับ1 ถึง 3นะ
นี่เอาอย่างนี้นะจะยอมนั่งไหมลูก แม่จะนับถึง3นะถ้าลูกไม่กลับมานั่งที่หนูก็จะไม่ได้ดาวสวยๆเอามะ1 2
เก่งมากเยี่ยมมากเก่งค่ะ ยอดเยี่ยมเลย
ได้ดาวแล้วเยี่ยมเลยคนเก่งเก่งจ้า
ได้ผลโดยเร็วสำหรับเบียงก้าเอลล่าเรียนรู้แล้วว่าเบียงก้าหมายความตามที่พูดจริงๆ
แล้วไง
เป็นอะไรไปลูก
ทีนี้เกิดปัญหากับเฮอร์บี้บ้าง
เป็นอะไรไปอะลูก
ว่าไงลูก
ฉันว่าควรชวนเฮอร์บี้คุยนะคะฉันว่าเราน่าจะหาทางชวนเขาคุยด้วย
เฮอร์บี้ วันนี้ออกไปเดินเล่นกับซัมเมอร์หรือเปล่าลูก
ครับ
พาอาชีออกไปด้วยหรือเปล่า
ผมซ้อนจักรยานของซัมเมอร์แต่
ดี
อ๋อ
ว่า
ค่ะเขายอมคุยแล้วเก่งมากค่ะ
ผมรู้มีรถวิ่งมาทางถนนแล้วเขาก็
อ๋อ
อยู่ใกล้ถนนด้วย
แล้วมีใครบอกหรือเปล่าลูก
เมื่อสังเกตสัญญาณเตือนล่วงหน้าไนเจลและเบียงก้าจึงช่วยกันประคองความสงบนี้ได้
จบแล้ว
พวกคุณทานเกือบเสร็จแล้วนะคือว่าเราต้องให้สติกเกอร์เด็กๆโดยเร็วนะคะเพราะคุณต้องทำให้มันคือให้สติกเกอร์โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อเขาทำตัวดีเขาจะได้เข้าใจนะคะ
โอเคก็น่ารักกันมากนี่
แจกสติกเกอร์ได้เลย
แจกสติกเกอร์ได้แล้วเอาไปเลยนะนี่ลูก
โอ้เย่
เก่งมาก
เป็นมื้อค่ำที่แสนสุขกฎและกระดานสติกเกอร์ใช้ได้ผล
ผมพอใจกับมื้อนี้มากๆเลยครับดีจังเลยนะที่ไม่ต้องทะเลาะกันเยี่ยมไปเลย
พ่อผมขอพ่อแม่พอใจจึงแจกไอศครีมช็อกโกแลตลูกทุกคน
ขี้โกงนี่
เวลาผ่านไป5 อาทิตย์แล้ว ตั้งแต่ครอบครัวไพรซ์เริ่มเปลี่ยนสิ่งต่างๆในบ้าน ธัญญาไปเที่ยวกับทั้งครอบครัว เพื่อฟังสถานการณ์ว่าเป็นยังไงบ้าง
ไหนใครวาดรูปแม่เมื่อก่อนได้บ้าง
นี่เรื่องแม่ตอนโกรธฮะ
แม่โกรธเรื่องอะไรล่ะคะ
เรื่องเราไม่ได้นอนกันทุกคืนเลยอะ
แล้วตรงนี้ล่ะใคร
แม่ฮะตอนแม่มีความสุขนะฮะ
ทำไมเดี๋ยวนี้คุณแม่ถึงมีความสุขมากๆแล้ว
ก็ เพราะว่าเราไม่ดื้อกับแม่แล้ว
ค่ะทะเลาะกันน้อยลงเยอะ
ตอนนี้ลูกรู้แล้วครับว่าเราเป็นพวกเดียวกันลูกเลยไม่ค่อยเถียงเบียงก้าแล้วนะครับ
ตอนนอนเป็นยังไงบ้างล่ะเดี๋ยวนี้
ดีขึ้น
อ๋อดีขึ้นเหรอ
ดีขึ้นครับแล้วเราจะได้ทำการบ้านได้อะ
ลูกชายทั้งสองคนเรื่องการบ้านดีขึ้นมากเลยค่ะโดยเฉพาะไมล์สเขายอมทำการบ้านที่โต๊ะให้เสร็จก่อนซึ่งไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยเขาจะไม่เคยยอมทำฉันว่าเฮอร์บี้ก็เหมือนกันนะคะก็แปลกใจเหมือนกันค่ะเป็นคนละคนไปเลยเขาจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยแต่ก็ดีมากนะคะฉันว่าเมื่อก่อนเขาเกเรฉันว่ามันคงเป็นเพราะเราชมเขาเลี้ยงเขาเชิงบวกมัน work มากเลยกับเขานะคะ
แล้วเราก็มีเวลามากขึ้นด้วยนะครับ
ฉันก็ว่าเรามีเวลามากขึ้นเวลาที่ไนเจลไม่ต้องทำงานเราก็ได้นั่งลงคุยกันเราแทบจะไม่ขัดแย้งกันเลยด้วยซ้ำค่ะ
ใช่จริงๆดีมากเลยชีวิตเราดีขึ้นมากเลยครับ
ฉันพอใจค่ะพอใจมากๆจริงๆนะคะ
ถ้าเราดื้อแม่จะสั่งให้ไปอยู่ในห้องแต่ว่าถ้าเราทำตัวดีแม่จะบอกว่าอยู่นี่แหละลูกเป็นเด็กดีมากแม่บอกพวกเราครับเขาบอกอย่างเงี้ยนี่คือ
นี่นะ